พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาทำคลิปแรนดอมตอนเย็นนะคะ เย็นนี้เขาฝากบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทาง อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันรู้สึกว่าตอนนี้เธอกำลังมองหาความรักที่เป็นในรูปแบบของความรักที่แบบสร้างครอบครัว เป็นรักใหม่ที่ค่อนข้างที่จะเดินไปด้วยกันอย่างมีความสุข รวมถึงวางแผนอนาคตมองเห็นถึงอนาคตร่วมกัน เธอไม่ได้คาดหวังความรักที่มันฉาบฉวยอะ่ะ เธออยากได้รักที่มันแบบสร้างอนาคตแล้วทำให้มีการพัฒนาในอนาคตอะ่ะ พัฒนาในอนาคตในที่นี้คือเติบโตไปด้วยกัน พากันเอ่อก้าวก้าวไปข้างหน้า พากันสร้างความมั่นคง พากันสร้างอนาคต พากันเจริญเติบโตนะคะ นะ เธอแบบเธออยากได้ได้ความสัมพันธ์แบบนั้น รวมถึงมันต้องเต็มไปด้วยความรักอะรักกันแบบจริงๆ โดยที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์ ไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ แต่มันเป็นความรักที่พร้อมที่จะมีความสุขไปร่วมด้วยกันอะเหมือนการเขียนหนังสือหรือการอ่านหนังสือ มันเป็นหนังสือเล่มที่มีความสุข เล่มที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานเสียงหัวเราะ และในขณะเดียวกันก็ให้ให้แบบแรงบันดาลใจ ให้สิ่งดีๆแก่กัน ไม่ได้มองเรื่องของผลประโยชน์แต่มองกันด้วยหัวใจแล้วพากันก้าวก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน เธออยากได้ความรักแบบนั้น ซึ่งฉันก็มองว่ามันดีนะ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเป็นคนนั้นของเธอหรือเปล่า นี่คือเอ่อข้อความที่เขาฝากบอกคุณตอนเย็นนะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ วันนี้สีที่โดดเด่นในเรื่องของความรักเลยนะ สีฟ้านะคะ ฟ้าอ่อนๆ แล้วก็สีเอ่อเขียวนะ เสริมความรักนะคะ ประมาณนี้เสริมถ้าเสริมการเงินนะคะ วันนี้ใช้สีส้มหรือสีทองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย